นี่จะเป็นเส้นทางที่เดี๋ยวน้องแป้งจะพาไปนะคะ สถานที่ฌาปนกิจของพระครูบาแสงล่านะคะ นี่เลยที่เราเห็นป้ายใหญ่ๆนี่เลยนะคะ ก็ตามเส้นทางเนี่ยเราจะเห็นธงศาสนานะคะ ตรงนี้ซ้ายมือเนี่ยเส้นทางเชียงตุงนะคะ ถ้าเราตรงไปเนี่ยเส้นทางเมืองพงนะคะ ก็เราจะเห็นสนามบินท่าขี้เหล็กเนี่ยอยู่ซ้ายมือเรานะคะ ก็ถนนตรงนี้ก็ค่อนข้างดีมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปตาม ที่ ได้ชาวบ้านเนาะได้เอาธงเนี่ยปักไว้นะคะ อันนี้ก็ ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันจะมีทางแยกไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเห็นสถานที่เลยว่าตอนนี้ได้จัดขึ้นตกแต่งขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะ โอเค ตามไปเลยค่ะ ตืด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  มาไม่ไกลนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าฮองลึกท่าขี้เหล็กเนาะท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กเนี่ยแต่แต่ก่อนมันอะ ในประวัติเขาบอกว่าแต่ก่อนมันมีต้นขี้เหล็กเยอะๆใช่ไหมคะ ก็เลย จากตามแม่น้ำเนี่ยก็เลยเรียกว่าต้นเอ้ย ท่าขี้เหล็กนะคะ เออประมาณนี้แหละคร่าวๆนะคะ <laughs> ว่ารถเยอะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็คือจะถึงวันงานแล้วนะคะ น้องแป้งว่าแถวๆเนี้ยรถน่าจะติดนะคะ ถ้าใครที่แบบทันเช้าหรือว่ามาเช้าได้มากที่สุดก็คือต้องมาก่อนนะคะ เราจะได้ที่แบบดีๆอย่างเนี้ยเนาะที่จอดรถเอออาจจะมีร่มเป็นบางส่วนนะคะ เลย โอ้ ท่าขี้เหล็กอันนี้ห้องลึกท่าขี้เหล็ก เส้นทางเมืองพงนะคะที่เราสามารถไปถึงสถานที่ เอ่อพระครูบาบุญจุ่มท่านได้เลยนะคะแต่ว่าที่น้องแป้งจะพาไปเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงที่นู่นนะคะมันอยู่แค่ตรงเลี้ยวขวานิดนิดนึงนะคะ อ่านี่ก็จะมี ทำคลองน้ำนะคะมีการปรับปรุง ตามเส้นทางนะคะ โอ้เราจะเห็นธงเยอะเริ่มเยอะขึ้นเริ่มเยอะขึ้นนะคะมันจะมีสามแยกอยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ อืมตรงนี้ก็จะมีสถานีรถขนส่งพอมีอยู่บ้างนะคะ ที่สามารถวิ่งถึงย่างกุ้งได้เลยนะคะ อ่า นี่เลย มอเตอร์ไซค์นี่วิ่งง่ายเลยเนาะนี่เลยซ้ายมือเราจะเป็นสนามบินท่าขี้เหล็กนะคะ นี่นี่นี่ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะคะ มันมันเป็นสี่แยกนะคะและทุกคนจะเห็นตามป้ายได้เลยค่ะว่าจะมีรูปพระครูบาแสงล่านะคะนี่เลยก็เลี้ยวขวามานะคะ โอเค ไป โอ้นี่น่าจะติดป้ายใหม่แน่เลยเพราะว่าตอนนี้ยังเหลืออีก <coughs> หลายวันอยู่นะคะ น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะคะแต่ก็มีการเตรียมแบบความพร้อมเนาะ โอ้ถึงแล้ว วิธงแบบเริ่มเยอะขึ้นมาก สวยเลยตามถนนนะคะจะมีต้นไม้ไปด้วยเริ่มเห็นแล้วมันจะอยู่ขวามือนี้เลยนะคะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเห็นหอผาสัตว์ ภาษาไทยเรียกแบบนี้ป่ะหอผาสัตว์ เออ นะคะว้ายไปไปฝั่งไหนได้ อืมไม่ได้หรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ว้าย อุ๊ย กลัวแท้น่ากลัวแท้ จะให้จอดหรือไม่ให้จอดไม่รู้เราก็ เออ <coughs> ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะคะ เออ โอ้ยถึงแล้วขวามือ แต่ถ้าถึงวันงานวันที่ฌาปนกิจเนี่ย ก็นี่เลยนะคะ จะมีที่จอดรถให้แล้วก็จะมีเป็น อะไรอะคะ มีเป็นเต็นท์แบบนี้ให้เนาะ เห็นว่าที่นี่เนี่ย อุ้ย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  อุ้ยหอผาสัตว์ที่บอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็ เอามาจากภาคเหนือใช่ไหมคะ อ๋อภาคเหนือของประเทศไทยเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะวันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะซึ่งก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ที่น้องแป้งได้ถ่ายทอดออกก่อนใครแล้วก็ให้ได้รับชมก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มาถึงหรือว่าคิดจะมาเตรียมตัวจะมาแล้วหรือว่าใครที่ยังเออไม่มีโอกาสจะมาถึงอย่างนี้ก็สามารถชมคลิปของน้องแป้งได้นะคะนี่เลยขวามือเลยว้าวแค่เราเห็นแบบไกลๆนะคะว้าวเราเข้าไม่ได้เหรอ นี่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 ถนนเข้าอยู่ข้างหน้า นี่เดี๋ยวซูมมาเลย ว้าว วันที่หกนะคะในเดือน เมษานะคะทุกคนเมษา สองพันยี่สิบสี่ค่ะที่จะ ที่นี่นะคะ ซึ่งเมื่อวานน้องแป้งก็ได้ไปกราบท่านที่วัด สายเมืองมาแล้วนะคะ เราเข้าไปไม่ได้หรอ อุ้ยเราจะหาทางเข้ากันนะ
ใช่ไหม
เธอเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเราสืบมาหมดแล้วเนี่ย
ที่เขาลง
เราแค่
search มาใช่ไหม
ไม่ได้ search มันขึ้นเลย
ขึ้นเลยใช่ไหมก็คืออันนี้คนไทยมาจัดนะคะปราสาทที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ ในภาคเหนือนะครับ
เอ่อในภาคเหนือใช่ไหมคะว้าย
ใช่แล้วครับอันนี้จะเป็นใหญ่ที่สุดแล้วก็บุญอลังการที่สุดนะครับ
บุญอลังการนะคะใครมีโอกาสเนี่ยก็คือต้องมาสร้างบุญบารมีไว้เยอะๆนะคะนี่นะคะเราก็ค่อนข้างที่แบบ เอ่อ อะไรยังไงอ่ะ เออก็ลูกศิษย์ของท่านก็จะมาเยอะนะคะเราก็น้อมไว้อาลัยแก่พระครูบาแสงล่านะคะนี่เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ของประเทศไทย
ไม่ใช่
ภาคเหนือไงภาคเหนือในประเทศไทยไง
อันนี้เรารู้มาเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ
ใหญ่ที่สุดของ
คือใหญ่ที่สุดเท่าที่จะ
ของ ในภาคเหนือ
ไม่ใช่ ได้ได้ยินอะไรนะ เขาบอกว่าเท่าที่เคยทำมานี้ใหญ่ที่สุดแล้ว
โอ้
ใช่
ปราสาทนี้นะคะ
อ่าใช่แล้วก็มีสัมภาษณ์อยู่นะ เราเพิ่งดูมาเมื่อกี้เลย สดสดร้อนๆเลยอันเนี้ยไม่
เหรอ มีคลิปเปล่าได้แชร์ไหมขึ้นเลยปิ๊งปิ๊ง
มีมีมี ขึ้นคลิปให้เลย ใหญ่ที่สุดแล้วก็แบบว่า ถ้า บุญไม่ใหญ่ทำไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ก็วันนี้นะคะน้องแป้งมีโอกาสที่ได้มาท่าขี้เหล็กนะคะซึ่งก็คือไม่ไกลจากตรงสามแยกสนามบินเลยน้องแป้งก็ขอมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมก่อนใครๆนะคะซึ่งก็คือใหญ่ที่สุดน้องแป้งก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะได้มาไหมนะคะ
ใช่
ซึ่งวันที่หกเนี่ยงานค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานแต่งของลูกพี่ชายของคุณแม่และไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบทแถวๆบ้านค่อนข้างเยอะมากนะคะแต่ก็จะหาโอกาสมาให้ได้นะคะแต่ก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งเนาะอีกทีหนึ่งนะคะงานแต่งก็มีครั้งเดียวอันนี้ก็จะมีแบบครั้งเดียวอะไรก็คือครั้งเดียวครั้งเดียวงานบุญก็ครั้งเดียวนะคะแต่ว่าอันไหนไว้ได้หรือว่าอันไหนที่เราควรมาหรือว่าอะไรยังไงเราควรสร้างเนี่ยเราก็จะหาวิธีมานะคะ อันนี้เลยค่ะเป็นปราสาทที่ใหญ่มากที่สุดวันนี้เป็นบุญตาของน้องแป้งที่ได้มา รับชมแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นลูกศิษย์ของท่านนะคะได้มาจัดตกแต่งสถานที่มาทำพื้นที่นี้ไว้นะคะก็เราน้อมไว้อะไรแก่พระครูบาแสงล่าในวันนี้ ในวันที่หกนี้นะคะก็จะฌาปนกิจแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวพารับชมใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ไป อุ้ย อีกประมาณเหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะเนี่ย โอ้ย โอ้โหดู อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ นี่พื้นที่นี่ปรับใหม่นะคะเนี่ย
ปกติจะเป็นแต่นานะ
ใช่เหรอใช่สินะคะ ว้าว แดดร้อนมากข้างนอกนะคะ มันไม่มีต้นไม้เลยเพราะว่ามันปรับพื้นที่ใหม่และต้นไม้ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าคือ เขาพยายามเอาอะไรนะคะ ต้นไม้มา แล้วก็ต้นดอกอะไรคือมามาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่เริ่มเอามาวาง ค่ะอันนี้จะเป็นสถานที่เหมือนกับว่า เออให้จอดรถหรือว่าให้เป็นเป็นเจ้าหน้าที่แต่ละที่นะคะต้องดูแลความปลอดภัยยังไงนะคะ
ลงทานลงทาน
เออ ไป